เดี๋ยวมาเถียงแทนกัน
กินกันอีกแล้วนะจ๊ะ เช้ามา <laughs> ดูกับข้าวดีกว่านี่อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ ผัดอะไร ไม่รู้ผัดอะไร ช่างมัน ปลานึ่ง หัวไชเท้า และนี่น่าจะเป็นหมู
หมูผัด
หมูผัด
ผัดเออเห็ดหอม
อืม แล้วก็ข้าวสวยนะจ๊ะ นั่น น้องมีแว่เดี๋ยวเรามาดูคนพัน นี่ คนทำ มิตรบัวแก้วสกลนครภูพานอีกแล้วครับท่าน
โฆษณากาแฟให้เขาหน่อย
เจี๊ย คนทำกาแฟอยู่นี่นะจ๊ะนี่นี่นี่
มันไม่อร่อย
กาแฟสด คนชงคนนี้
มันไม่อร่อย
ดีว่าชงกาแฟสด เครื่องอยู่นู่น เดี๋ยวให้ดูเครื่อง
ไม่ใส่เครื่อง
นี่ เอาไม่ใช่เครื่อง <laughs> เออ คนทำกับข้าว คนชงกาแฟ คนกิน <laughs> เจี๊ย เจี๊ยเลย ผัดหมู ผัดหมู ใส่หอมใหญ่นี่ อื้อหือ กัดพริกเข้าไป สุดยอด พริกก็เผ็ดนะเนี่ย ขนาดไม่ใหญ่ๆ
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
อืม ไม่ไม่เผ็ดนะ พริกไม่ใหญ่เนี่ย พริกเหลืองเนี่ย
ไม่เห็นเหรอเขาไปเผ็ดผัดเอง
เผ็ดจริง <laughs> เผ็ดนี้ ไม่นิด <laughs> ปลานึ่ง หืม เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าอร่อย กินอีก
ไม่ออกสาว
นี่เลย เห็ดหอมด้วย เคี่ยวลงไป สุดยอด อื้อหือ อื้อหือ พบกันคลิปหน้า คลิปนี้ โอเค บ๊ายบาย โอ้ อย่าลืม อีกอันหนึ่ง แกงจืด หัวไชเท้าหน่อย เดี๋ยวมันจะเสียใจ อื้อหือ บ๊ายบาย
ว่า